กรรมในการที่จะรับฟังรายงานความก้าวหน้าในการก่อสร้าง เป็นจังหวัดที่อยู่ทางด้านชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก มีปริมาณน้ำฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยปริมาณน้ำฝนของ
ซึ่งในลุ่มน้ำคลองกระแสนะครับก็จะมีโครงการที่ได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จที่สำคัญจอที่ทุกท่านเห็นนะครับ จุดที่ท่านรัฐมนตรีและคณะนั่งอยู่สำคัญที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดระยองสองโครงการนะครับโครงการแรก นอกจากนี้เองนะครับในส่วนของการวางแผนเพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำก็จะเป็นด้านท้ายนั่นคือคลองสะพานนะครับจะเห็นได้ว่าน้ำจากคลองสะพานนะครับไม่มีแหล่งเก็บ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับเฮียช้างซึ่ง
คลองน้ำเขียวก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมยืนยันเลยนะครับว่าถึงแม้วันนี้ยังไม่ได้ตั้งงบแต่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ และปัญหาที่ทุกคนกังวล ในเรื่องของค่าชดเชยที่ดิน ผมเรียนนะครับว่าหกร้อยล้านบาทโครงการนี้ไม่รวมค่าชดเชยที่ดินครับ ค่าชดเชยที่ดินเราจะจัดการให้อย่างเป็นธรรม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับขอเพียงอย่างเดียวครับโครงการนี้อาจจะเริ่มต้นได้ ก่อนปีนึงนะครับ
บ้างนะครับทุกส่วนที่อยู่บนเวทีท่านสจด้วยนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องขอบพระคุณท่านอย่างยิ่ง
ก็ถูก ทำขึ้นมาเพื่อจัดการ ทั้งระบบอุตสาหกรรมบริโภคบริโภคเกษตรส่วนน้อย
เกษตรกรรม
ใช่ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นแล้วก็บอกว่าแหล่งน้ำนี่ก็เปรียบเสมือนหัวใจหลักเหมือนกันนะครับของภาคการเกษตรนั่นเอง
ค่ะ ทราบว่า
ท่าน
งานใหญ่ของท่านสจมาด้วย
มาแล้วครับมาตั้งแต่เช้าเลยครับมามาถึงก่อนผมอีกครับ
ค่ะ มาจิบกาแฟที่เดชะค่ะ ถามว่าพื้นที่ อ่างเก็บน้ำคลองน้ำเขียวนะคะที่เราสองคนได้ไปสืบหาข้อมูลมาเนี่ย
ครับ
ครอบพื้นที่ที่ มีโฉนดแล้วทุกทุกพื้นที่เลย
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าเราสองคนไปสอบถามลึกๆนะคะเรื่องของการดูแล
คณะของท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับก็ขณะนี้หลายๆท่านท่านก็เดินทางมาถึงนะครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะที่เราสองคนสนใจเรื่องการเกษตร
ใช่
โดยเฉพาะโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ย
ครับผม
ท่านรู้ลึกรู้จริงนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับ พี่น้องเกษตรกรมาโดยตลอด
คือตอนนี้เราสำรวจออกแบบอยู่นะครับดำเนินการตรงนี้อยู่แล้วก็จะดำเนินการในส่วนของการชดเชยราคาที่ดินให้กับเกษตรกรในส่วนของพื้นที่ที่จะต้องใช้อ่างเก็บทำอ่างเก็บน้ำนะเมื่อทำตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คงจะต้องให้ทางท่านผู้ว่าท่านสสพื้นที่ทั้งหมดช่วยคุยกับชาวบ้านเจรจาชาวบ้านจ่ายค่าชดเชย ดำเนินการตรงนั้นเสร็จปุ๊บผมก็จะตั้งงบประมาณทันทีนะครับเช่นเดียวกับคลองโพนะครับคลองโพวันนี้เราก็ตั้งงบประมาณเรียบร้อยแล้วนะ งบประมาณ คลองน้ำเขียวนี่ก็ประมาณหกร้อยล้านไม่รวมค่าชดเชยที่ดิน คลองโพก็ค่าก่อสร้างมันเก้าร้อยห้าสิบล้านนะครับถ้าสองแห่งนี้เนี่ย สามารถสร้างเสร็จ ที่ผมผมมั่นใจนะครับว่าชาวจังหวัดระยองจะไม่ขาดแคลนน้ำเลยแล้วก็จะไม่ประสบปัญหาเรื่องอุทกภัยด้วย คือวันนี้เราดูครบระบบทั้งระบบนะ อันดับแรกในอุปโภคบริโภคมาก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของสิ่งแวดล้อม ในส่วนภาคการเกษตรและภาคอุตสาหกรรม อี ซี ก็เป็นลักษณะของเมืองพิเศษ นะเพราะฉะนั้นเราไม่ดูเฉพาะในส่วนของจังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรีเราก็ไปสร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่มขึ้นนะครับอย่างวังตะโนดเนี่ยก็กำลังจะดำเนินการก็รอคุยกับทางกระทรวงทรัพย์ให้เรียบร้อยก็ดำเนินการเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะใช้ระบบ ท่อเนี่ยเชื่อมโยงเครือข่ายเนี่ยถึงกันทั้งหมดเลยทั้งชลบุรี นะครับ ทั้งในส่วนระยองทั้งจันทบุรีนะเพราะว่าผมผมผมก็คิดว่าระบบท่อเนี่ย อาจจะเข้ามามีความสำคัญ นะและสามารถกระจายน้ำไปถึงมือพี่น้องเกษตรกรและก็ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมด้วย เชื่อมั่นนะครับว่าปัญหาเรื่องน้ำจะไม่ขาดแคลนครับ